ชั่วโมงของการฟังเพลงสากลเก่าๆแบบนี้หวังว่าจะมีเพลงที่คุณชอบบ้างนะคะ จะเป็นแนวในสไตล์คันทรีก็จัดให้เริ่มต้นกันตั้งแต่เสียงของจอห์นเดนเวอร์ค่ะ เช้าวันใหม่วันนี้ที่นี่นะคะ นี่คือ อินดี้ FM 107.75 สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ค่ะ มุ่งมั่นเพื่อความยิ่งใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขอให้สิ่งที่คุณมุ่งมั่นนั้นนะคะ เต็มไปด้วยความสำเร็จค่ะ เราจะนำคนฟังเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลในช่วงนี้ค่ะ อินดี้ โซไซตี้ ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
ขณะนี้เรากำลังไลฟ์ข้อมูลในช่วง Indie Society ทางเพจ INDY FM ค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายศึก King Cup ครั้งที่ 50 ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 11 และ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ เป็นศึกระดับ M-Match หาชมได้ยาก และครั้งนี้เป็นการพบกันของทีมชาติถึง 4 ทีมด้วยกัน และเป็นที่ยืนยันแล้วว่าคะแนนที่ได้จะนำไปคำนวณใน FIFA Ranking ในระดับ tier 1นะคะ โดยทีมชาติไทยส่งทีมช้างศึกชุดใหญ่ลงศึกครั้งนี้และมีน้องใหม่เข้าร่วมเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนชาวสงขลาไปร่วมกันกระหึ่มเสียงเชียร์ทีมชาติไทยให้ก้องสนามในวันที่ 11 และ 14 ตุลาคม ณ สนามกีฬาติณสุลานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วที่เราจะได้เจอกันนะคะ ถือเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ และในค่ำคืนวันนี้วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคมนะคะ เวลา 2 ทุ่มจะมีการอัปเดตและประกาศความพร้อมของนักเตะทีมชาติไทยนำโดยมาดามแป้งนายกสมาคม พร้อม 2 นักเตะโค้ชโย่งตำนานชาวสงขลาและเซฟสุพนันท์นะคะหนึ่งในผู้เล่นชุดปัจจุบันจะมาเป็นแขกรับเชิญไปชมความเซอร์ไพรส์กันได้วันนี้นะคะ 4 ช่องทางทั้ง Facebook ช้างศึก Facebook FA Thailand Facebook มาดามแป้ง และ Facebook ไทยรัฐค่ะ นี่เป็นช่องทางที่เราจะไปชมสดได้พร้อมกันค่ะ ปิดท้าย Indie Society เช้าวันนี้อีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ขออภัยในความไม่สะดวก เนื่องจากจะมีการปิดช่องจราจรบริเวณสามแยกคลองเรียน ทั้งนี้เพื่อปรับปรุงถนนกาญจนะวันนี้ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมถึง 10 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบและต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ค่ะ และนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอในเช้าวันศุกร์วันนี้ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ค่ะ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ ทักทายคนที่ชมไลฟ์ทางเพจ INDY FM ในเวลานี้ด้วยขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ข้อมูลในช่วง Indie Society เช้านี้ด้วยนะคะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบผ่านสายน้ำจากคลองวงบ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่เหลือเพียง3หลังสุดท้ายรับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงอินดี้โซไซตี้ติดต่ออินดี้ทีม 074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644